สวัสดีครับ ติดตามช่องทองสุขคนอีสานนะครับ มื้อนี้ขายของคือเก่าครับ อยากขายอยากขาย นี่ผมก็ขายสินค้าการเกษตรคือเก่านะครับ เช้านี้ก็เงียบๆครับเป็นจั่งใดบุคนบ่ออกสวนบ่ โอ้คือสิมีลูกค้ามาแล้วครับเพิ่นมาถามหาถุงปุ๋ยผมก็บ่มีมันหมด ถุงปุ๋ยก็หมด <laughs> เพิ่นเอาถุงปุ๋ยไปใส่ถ่านครับเพิ่นเอาถ่านออกเตา ครับ ก็จะได้เป็นหามาไว้อยู่ หมดคักหมดแหน่ มีลูกค้ามาพอดีครับขายของนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้อหยังครับ550บ่
ครับเอากิโล
อ๋อ กิโลหนึ่งเนาะ30 บาทครับ นี่ผมเฮ็ด <laughs> YouTube ผม
ซื้อเนี่ยเราใช้ซื้อเนี่ย
โอ้อันมามื้ออื่นเพิ่นไปบ้านยายครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์
เพิ่นกลับบ้านยาย
นี่แต่ละบ้านได้แต่
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อำเภอไหน
อำเภอโพนทราย ห่างจากสุวรรณ30กว่าโลล่ะมันแยกออกจากอิหยังบุ
โอ้
<laughs> บ้านเมียผมอยู่พุ่น
เรื่องไปงานเลี้ยงท่านปศุสัตว์จังหวัด
ว่า
เราคนร้อยเอ็ดน่ะ
ครับ <laughs> เพิ่นอยู่อำเภอใดบุ
อยู่อำเภอเฮ้ย บ้านโคกทมเนี่ยอยู่ปทุมรัฐ
ว่า อ๋อ
บ้าน กับพ่อนี่แหละแต่ว่าผมเกิดอยู่โคราช
ครับ <laughs> อ๋อ
เราเพิ่นเกิดอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
นามสกุลเดียวกันล่ะเพิ่นย้ายไปจังหวัดแพร่
โอ
ที่ไปงานเลี้ยง
้ ครับ
เป็นปศุสัตว์จังหวัด
<laughs> นี่ก็
คือมีแต่คนร้อยเอ็ดเต็ม
ครับ
โอ้
มาแต่ทางพุ่นล่ะ
ว่าเป็นไงที่ไหล
แฟน ครับ ตุก กลับบ้านบุญไปเล่นบุญผะเหวดอันสงกรานต์สิบ่ได้กลับว่าซั่น พอดีญาติพี่น้องมาบุญหลายครับ
มีแฟนอยู่ไอ้เชียงใหม่แกได้ขอใหญ่
ครับ โอ้
ไม่ว่าได้เลย
<laughs> มันอยู่ไกลกันเนาะ ครับ ครับ ก็ เวลาขายก็ มีการ พูดคุย กับลูกค้าแหน่นำนะครับเพราะว่า บางเที่ยเพิ่นก็สนิทกัน สนิทกันคักอยู่ครับ ส่วนมากจะเป็นแฟนครับที่สนิทหลายครับ มีหลายคน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เว้านำแหน่ครับ มีของแจกของแถมนี่ผมบ่เอาไว้ในร้านหรอกครับถ้ามีเพิ่นเอาของแจกของแถมให้ก็ แถมอย่างเดียวครับบ่มีเก็บมาใช้หรอกครับ เสื้อหมู่นี้ เป็นเสื้อเป็นน้ำดื่มเป็นนมเป็นหยังหมู่นี้ครับแจกให้ ครับบ่เก็บไว้หรอกครับ ถ้าว่าแจกคือแจกถ้าว่าให้คือให้ มันก็เลยมีลูกค้าประจำหลายครับ ปฏิทินเจ้าของ <laughs> เหลือใช้แต่อันตั้งโต๊ะน้อยๆอันใหญ่ๆนี่ให้ไปหมด เออจักสิเก็บไว้หยังนะครับแบ่งกันใช้กันเบิ่ง ของบางอย่างเก็บไว้ก็รก ถ้าเจ้าของบ่อันนั้นครับ บางเที่ยเรามีเพิ่นบ่มี เรามีหลายแล้วจั่งซี้นะครับ เพิ่นบ่ทันได้มีก็มี ก็ให้ไป ลูกค้าบางคน เก็บขวดไว้จั่งซี้ครับ ขวดบ่เป็นราคา ตาเพิ่นมาหาเก็บของห้างจั่งซี้ผมก็เอาให้เป็นกระสอบครับ <laughs> ไปโลดครับ ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้น มาแวะเล่นนำกินน้ำนำ เรื่อยๆครับ มันเป็นสิ่งที่เฮ็ดเล็กๆน้อยๆ <laughs> ให้กับลูกค้าครับ เพิ่นก็เที่ยวมาซื้อของนำ ซื้อนั่นซื้อนี่นำเล็กๆน้อยๆ <coughs> บ่หลาย แต่ว่าก็มาดู๋ มาให้เห็นหน้าดู๋ หรือว่าผู้ใดที่เราช่วยเหลือไปก็ถามข่าวถามคราวแหน่ ซื้อของ5 บาท10 บาทก็นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับคนขายครับ พอมีคนเข้าร้านนี่มันก็โอเคแล้วครับ ของบางอย่างอาจจะแพงกว่าตลาด แต่คำเว้านะครับ มันดึงดูดลูกค้าได้ครับ เว้าจาม่วนก็ช่วยได้หลายครับ เงินในกระเป๋าเขาเจ้ามีอยู่แล้วนะครับ 5 บาท 10 บาท บางเที่ยทำท่าต่อซื่อๆ แต่ว่าถ้าบ่ได้เพิ่นก็เอานำคือเก่าครับ ถ้าพูดจาไพเราะ เว้าให้ลูกค้าเพิ่นอยากเข้าร้านนะครับ เว้าให้เพิ่นอยากเข้าร้านนำ ถามข่าวถามคราว บางเที่ยผมก็ถามแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นการชวนเพิ่นคุยนำนะครับ มีแต่ลูกค้ามาก็เป็นจั่งใดน้อ ยางออกบ่ครับ <laughs> ถามเกือบทุกคนหมดครับ <laughs> ก็สิได้พูดจา สิได้มีการสนทนากันครับ ออกแหน่บ่ออกแหน่ ใช้หยังฮึ เพิ่นก็สิถามตั่ว ปุ๋ย ก็แนะนำแทรกแซงเข้าไปครับ แนะนำอันนั้นอันนี้ บางอย่างผมก็บ่รู้จักดอก <coughs> มีแต่ว่าเขาว่าคือกันล่ะครับ <laughs> บางอย่างก็ลูกค้าคนนี้ใช้ปุ๋ยตัวนี้มันออกดี ก็แนะนำลูกค้าคนต่อไปครับ ยางช่วงอายุเท่าใด ส่ำกันบ่ ถ้ายางอายุส่ำกันก็แนะนำตัวที่ลูกค้าคนก่อนเคยเว้าไว้จั่งซี้ครับ ให้ลูกค้าคนใหม่ฟัง เพิ่นเอาไปลองไปใช้ก็โอเค ถ้าได้ผล ถ้าบ่ได้ผลก็แสดงว่าเป็นนำดินนะครับ ถ้าบ่ได้ผลก็อาจจะเป็นนำดิน นำความสมบูรณ์นะครับของดินครับ มันสิบ่คือกัน บางอย่างเราแนะนำลูกค้า บางอย่างเราแนะนำลูกค้าออกไปนี่มันสิบ่แม่นว่าสิได้ผลคือกันเลยเด้อครับ สิ่งที่แนะนำ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ สภาพพื้นที่ พร้อม ผมแนะนำปุ๋ยให้ลูกค้าหลายคนบางเทื่อก็บ่ตรงนะครับบางเทื่อก็ตรงเพราะว่าเราก็ต้องถามสภาพดินเพิ่นก่อน อายุยางสภาพดิน มีส่วนสำคัญครับ อย่างบางคนนี่มันเป็นดินทราย ถ้าเราแนะนำ ให้กับลูกค้าที่ ดินเพิ่นสมบูรณ์อยู่แล้วไปใส่สูตรที่มันต่ำเกินไปมันก็บ่ค่อยผ่านปานใดครับตัวปุ๋ย ฉะนั้น ผมก็เลยมักสิถามรายละเอียด หลายๆลูกค้าบางคนมันก็ <coughs> ตอบแน่บ่ตอบแน่แต่ว่าผมก็สิซักไซ้เพราะว่าหยังติมันเกี่ยวกับการขายของเราเนาะ บ่อยากให้เพิ่นปิดบังนะครับบางเที่ยใช้ยาจั่งซี้ บอกว่าบ่เคยใช้ก็มีบางคน แต่เพิ่นก็ย้านเรา ว่าใช้ยา บางคนมารับจ้างจั่งซี้ครับได้ปุ๋ยแต่ว่าใช้ยา บ่รู้ว่าสิบอกจั่งใดก็ตั๋วตั่วครับ ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นครับลูกค้ามันหลากหลายครับ บางคนมาหาเบิ่งของถ้ามันมีรอบหน้าค่อยสิมาเอาจั่งซี้นะมาสอบถามไป ส่วนมากจั่งซั้นนี่ผมสิบอกว่า มาโลดเที่ยหน้าได้แท้เพราะว่าผมสิไปเอาจั่งซี้นะมันก็ได้ลูกค้าแล้วนะครับ มันก็ง่ายแหน่ต่อการขายเพราะเขตนี้มันเป็นชุมชน ในเขตหมู่บ้านของพวกผมอยู่แล้วเนาะภาษาถิ่นภาษาหยังคุยกันรู้เรื่อง ค้าขาย บางเที่ยรู้จักฮอดบ้านเพิ่นจั่งซี้นะครับมันเลยก็เลยง่ายกว่าต่อการขายแหน่พ่อแม่รู้จักกันตำบลจั่งซี้มันใกล้กันผมก็ เป็นคนในพื้นที่นี้อยู่แล้วนะครับก็ พูดคุยกัน ตามประสาเนาะ ยาย เฒ่ายายหยังแหน่เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ เห็นเป็นลูกเป็นหลานนะครับเพราะมันคุ้นหน้าอยู่แล้วคนในพื้นที่เนาะ มันก็ง่ายขายของ แต่สำคัญคืออัน <coughs> เงินเชื่อบัดนี้ มาเว้าเรื่องเงินเชื่อให้ฟัง บางเที่ยไปมัน5 บาท10 บาทจั่งซี้ มันนั้นมันก็เป็นกำไรของเราเลยครับบางเที่ยเงินเพิ่นบ่พอนี่ไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาจดไว้ในบัดนี้ครับ จดไว้ผ่านไปแล้วเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็เห็นหน้าจั่งซี้ครับบางเที่ยผู้เฒ่าลืมเด้ครับ บัดนี้เราสิถามดูมันก็บ่นั่นมัน แต่ว่าปลายมันที่เพิ่นค้างอันกำไรครับอันที่ทุนนั่นคือเพิ่นจ่ายอยู่แต่ว่ากำไรมันหั้นบ่ได้ก็ต้องขอเพิ่นนะครับถึงบ่แม่นเชิงว่าแบบ ไปเว้าอันนั้นเดะบางเที่ยผู้เฒ่าเพิ่นลืมเราก็ ยายลืมอัน เงินค้างมื้อนั้น15 บาทอันเราก็บอกตั่วครับว่า สินค้าเฮามันได้ละมันได้กำไรหั่นล่ะปลายมันหั่นน่ะยายสิให้ผมสมมุติว่า15ยายสิให้ผม10บาทก็ได้ครับ ให้ผมนำแหน่พอได้กำไรจังซี้นะครับมันก็ต้องบอกจั่งซี้ครับ เพิ่นก็ให้หมดอยู่แล้วล่ะครับบางเทื่อเพิ่นลืม <laughs> มันเงินมันบ่ละมันถือว่าบ่ใครนั่นมันก็ลืมหลายหม้องครับ15บาท20บาทจังซี้ครับ แต่ว่าก็ให้คือเก่าผู้เฒ่าแล้วนี่นะครับ มันก็สินั่นแหน่จักหน่อยนะ <laughs> ส่วนมากผมสิเป็นจั่งซั้นครับ เว้า นำเพิ่นม่วนม่วน ครับอยากได้เงินในกระเป๋าเพิ่น ผู้เฒ่าเขตนี้เงินหลายอยู่เดะครับทั้งเงิน ผู้เฒ่าแหน่ทั้งเงินลูกหลานส่งมาแหน่จากเมืองนอกเมืองนาหรือจากกรุงเทพกรุงไทย แล้วก็ เงินขายยางอย่าลืมนะครับบ่แม่นน้อยน้อยเดะ10มื้อขายเทื่อหนึ่งนี่ถ้าสวนยางอยู่2,000นี่เดี๋ยวนี้ก็แบ่งกันแล้วก็สิน่าได้คนละ 1,000กว่า2,000อยู่เดะหมายถึงว่าถ้าราคายางต่ำสุดก็ได้ อันนี้หมายถึง10มื้อเอง เพราะฉะนั้น เพิ่นเก็บสู่10มื้อ10มื้อ เดือนหนึ่งเก็บ3เที่ยหน้านี้บ่มีฝนนะกรีดทุกรอบอะครับ3เที่ย4เที่ยเพราะบางคนขายยางสดนี่ก็3 4เที่ยพู้นล่ะครับ เพราะว่า4มีด3มีดเนี่ย3มีดเก็บเที่ยหนึ่ง ยาง มันเป็นยางเขาเอิ้นว่ายางสดครับเก็บ3มีด คิดว่ายางสดบ่น่าเกิน4มีดดอกเพราะว่าหยังติถ้าเกิน4มีดไปแล้วค่อยเข้าร้านนะครับเพราะว่าหยังติ ความ ก้อนยางมันจะแน่น คือน้ำหนักมันจะดี ถ้ายางต่ำกว่า3มีดลงมานี่คือ ยาง มันจะอุ้มน้ำนะครับเขาเอิ้นว่าต้องฟ้าวขาย ฟ้าวขายเพราะว่าสิได้น้ำหนัก เก็บยางสดขายเขาเอิ้น อันนี้รายละเอียดผมก็บ่ค่อยรู้ปานใดเพราะว่าไหนนะครับต้องศึกษาแหน่จักหน่อย ก็สิคร่าวๆก็สิประมาณนี้ถ้าผู้ใดรู้ก็แนะนำมาเลยนะครับยางก้อนถ้วยเพิ่นขาย มัน ก็โอเคอยู่ครับสำหรับสภาพเศรษฐกิจจั่งซี้อยู่ได้ครับ เทียบกันแล้วก็ ดีกว่าขายมันสำปะหลัง ปีละเที่ยล่ะครับแต่มันก็โอเคได้เงินหลายแต่ว่ามันได้เที่ยเดียวนะครับ งาน ปีละเที่ยเนาะ เป็นไร่เลื่อนลอยครับ ปีละครั้งครับ ปลูกมันปลูกข้าว เดี๋ยวนี้ก็ปลูกข้าวก็บ่แม่นเน้นขายหรอกครับเน้นปลูกไว้กินนะครับ เน้นปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้ขายนี่บ่รวยเที่ยหรอกครับข้าวครับ บ่เคยเห็นข้าวราคา <laughs> ดีจักเที่ยดอกครับมีแต่ราคาลงพยายาม ข้าวสิออกเข้า สู่ตลาดมีแต่ราคาลง มันก็สิเป็นจั่งซั้น มันสำปะหลัง นี่ก็พอสิฤดูกาลเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตนี่ก็ตกอีกแล้วครับ สิเป็นจั่งซั้นตั่ว พูดถึงว่าก็คือความต้องการของตลาดกับ การผลิตนะครับสินค้า เมื่อมันหลายราคามันก็จะลดลง มันก็ อุปสงค์อุปทานนะครับเคยเรียนมาอยู่ มัน demand supply มันต้องสอดคล้องกันอยู่แล้วครับ ความต้องการซื้อความต้องการขายเมื่อความต้องการขายมันหลายเกินไป ความต้องการซื้อนะครับมันสามารถที่จะบีบราคาได้ครับ เล่นตัวได้ผู้ซื้อก็ได้ สินค้าหลาย ครับตอนสินค้าน้อยนี่ผู้ซื้อนี่แล่นหาได้ครับ บ่มีป้อนตลาดจำเป็นต้องให้ราคาแพง นะครับมันก็เลย เป็นจั่งซั้นครับ อันนี้เวลาที่เราจะปลูกเราก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับฤดูกาลนี้มันราคาแพงคนมันสิปลูกหลาย ถ้าช่วงใดที่ราคาถูกคนสิเซาปลูกบัดนี้ รอบปีต่อไปมันสิแพงเพราะมันมีน้อย มันสิเป็นจั่งซั้นครับ เฮ็ดอิหยังก็ช่างอย่าเฮ็ดตอนราคาแพงครับ เพราะสิได้ขายราคาถูก ผมก็ยกตัวอย่างเช่นคนเลี้ยงหมู ปีนี้นี่ตอนนี้นี่เดือนนี้สมมุติว่าเขาขายหมูราคาโลละ90ครับเจ้าเลี้ยง คนอื่นก็จะมองคือกันนะครับคนอื่นจะมองตลาดคือกันหมูราคา90ไผสิบ่เลี้ยงบ่ล่ะหาซื้อลูกหมู 1,700 1,800 2,000ก็มีให้ลางคนเอามาจากฟาร์มใหญ่ บอกว่าเลี้ยง1เดือนแล้ว ลูก ความแข็งแรง หมูฟาร์มใหญ่ ต้นทุน 2,000 นะฮะ รวมราคาค่าขนส่งพร้อมแล้วครับประมาณนั้น เอามาเลี้ยงคักๆ 3-4 เดือนนะครับหมู4เดือนครับ3เดือนกว่า4เดือนจับขาย ราคาผัดลงซ้ำบัดนี้ลงเพราะหยังดีคนเลี้ยงหลาย เขาเลี้ยงหมูตอนราคาแพงเนาะ ตอนเจ้าเลี้ยงอยู่หั่นมันราคาหมูใหญ่มันบ่มีครับ มันก็เลยแพง พอหมูเจ้าใหญ่ฮอดจับขายหมูถูกเพราะว่าหมูล้นตลาด พ่อค้าก็จะบ่ายเบี่ยงแหน่รถเสียแหน่ คิวยาวแหน่ มันสิเป็นจั่งซั้นครับ บัดนี้เจ้าจำเป็นต้องขายออกเพราะว่าหมูนี่ มันกินซุมื้อเดะครับ มันกินเหงื่อซุมื้อมันจำเป็นต้องขายออกตั่วเจ้าของสิมา เลี้ยง หมูถ้าจากโลละ90ก็สิเหลือโลละ บ่ถึง50จั่งซี้ล่ะครับ ขาดทุนตั่วครับ ขาดทุนก็ หาเฮ็ดแนวใหม่นี่คือหมายถึงว่าบ่ทัน ตอนที่วิกฤตก็คือตอนที่น่าจะเลี้ยงก็คือหมูราคาถูกนี่ครับ เพราะคู่แข่งหายเลยครับคนที่เลี้ยงผมแนะนำ ลูกค้า คนที่เลี้ยงหมูน้อยโตครับอันนี้บ่ได้หมายถึงแนะนำฟาร์มเพราะฟาร์มเพิ่นเลี้ยง ตลอดอยู่แล้วปีนี้ได้ปีหน้า ลงทุน ปีได้มันได้หลายครับหมูฟาร์มเพราะเขาขายลูกอ่อนพร้อมเลี้ยงแม่พันธุ์พร้อมจังซี้นะหมูฟาร์มเขาเจ้ามันอาศัยได้หลายอย่างแต่หมูของ ชาวบ้านเลี้ยงบ่ถึง คอกใหญ่ๆก็บ่ถึง20ตัวดอกไป เอาบ่ถึง30อ่ะ ปีดีบ่ถึง30เลี้ยงคนละ10กว่าตัวนี่ อันนี้เลี้ยงหนูหมูขุนเพื่อสิขาย ผมก็แนะนำไปอยู่บอกว่าจะเลี้ยงตอนหมูราคาแพงเด้อสิได้ขายราคาถูก ต้องเลี้ยงหมูตอนราคาถูก เนี่ยตอนราคาถูกลูกหมูก็ถูก คู่ละ500ก็มีแฮงเที่ยว่า มันถูกหลาย ตั้งแต่ผมมาเปิดร้านใหม่ๆบอกไหมคือไหมครับ <coughs> ราคาถูก ก็มีคนเคยเฮ็ดนำอยู่ครับแล้วก็ได้ราคาดีคือผมว่าหมูลดลงมาเหลือราคาโลละ47บาท หมายถึง หมูจับขายนะครับหมูโต47บาทเพิ่นเลี้ยงผมแนะนำให้เพิ่นเลี้ยง20ตัว บาทจับขายโลละ70กว่าครับนี่คือหมายถึงว่า ความต้องการตลาดมันสูงเพราะว่าคนเซาเลี้ยงหลาย อันนี้ ผมก็ขายหัวอาหาร บางหัวอาหารก็ มาตั๋ว <coughs> จับซุโตบัดว่า แต่ว่าเขียงมัน เขาเอิ้นว่า มันบ่น่าสิมีคุณภาพที่จะสามารถชำแหละเนื้อได้มื้อละ10ตัวเราต้องเบิ่งดีๆครับ หัวอาหารบางเที่ยเน้นขายหัวอาหารผมก็เคยเจอเทื่อนึงเด้ผมก็แนะนำหัวอาหารลูกค้านะครับมีหัวอาหารหลากหลายเข้ามาหา จับชัวร์จับ 100% บัดมันยามมาจับแท้ๆก็ หนึ่งเรื่องราคา นะสองความล่าช้า มีปัญหาผมบ่อยากรับประกันนะครับ กับคนมาฝากให้หาลูกหมูไว้ แล้วบ่มาเอาตามนัดนะครับมันเสียคำบอกของร้านนะครับ เสียคำบอกของ ตัวผมเองนะ <coughs> เพราะผมไปติดต่อให้เด้ ผมติดต่อให้ เว้าเป็นตัวเป็นตาแต่ว่าติดต่อให้แต่ว่าผมบ่เอาเปอร์เซ็นต์หยังดอกเพราะผมขายหัวอาหารอยู่แล้วไง แม่นเจ้าสิได้หรือบ่ได้เจ้าก็มาซื้อหัวอาหารนำผมคือเก่านะ ความหมาย แต่ผมก็ติดต่อให้เพราะว่าหยังติลูกค้าประจำเขา พอเราติดต่อให้แล้วผัดบ่เอาได้บาดนี้ นี่มันก็เลยเสียคำบอกเรา ผู้เพิ่นมีลูกหมู เพิ่นก็สิว่าโอ้ยเว้าบ่อยู่กับร่องกับรอยนะสิว่านะเว้าให้เราเด้ครับบ่แม่นเว้าให้ผู้มาฝากเราเด้ เลยกลายเป็นเสียระบบครับ ผมก็เลยบ่ค่อยรับปากว่า หัวอาหารนี่ มันโปรตีนบ่สูงเกินกันพอร้อยหรอกครับ เว้าง่ายซะ ซื้อหัวอาหารที่มันต้นทุนต่ำ แล้วก็เสริมธาตุอาหารอย่างอื่นเข้าไป มียามีหยัง บางเที่ยหัวอาหารราคาแพงมาทำท่าโม้ว่า เลี้ยง 2-3 เดือนใหญ่กว่าเขา ใหญ่มันก็ขายบ่ได้ดอก มันบ่ได้โครงสร้างครับ เนื้อมันบ่ได้ จำเป็นต้องให้ครบรอบเดือนมันคือเก่า อันนี้ผู้ใดมาโม้มาหยังเรื่องหัวอาหารนี่อย่าสิไปเชื่อเพราะมันเลยครับ ส่ำกันกับ ย้อนกลับมาเรื่องปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอันนั้นนี่ต้นยางใหญ่กว่า หมู่ 3-4 ปี ต้นยางแปะสิโอบได้แล้วกล้ากรีดบ่ซั้นครับ ผมท้าเลยยาง 3 ปีกรีดลองเบิ่งดู <laughs> เปลือกบาง ลำต้นเปราะ ไม้ยางมันเป็นไม้เนื้ออ่อน นี่ย้อนกลับมาเรื่องยางครับ นี่ก็มีคนมาเว้าเรื่องปุ๋ยนี่ผมตอบคืนเรื่องจั่งซี้ล่ะครับ ประมาณนี้แหละครับ มันใหญ่เกินกันบ่ปานใดดอก อายุมันบ่ครบรอบนี่ แม่นเจ้าสิไปกรีดมันก็บ่ได้น้ำยาง เพราะหยังติ เด็กน้อยเนาะ ใหญ่น้อยนะครับ มันบ่แม่นใหญ่อายุครับ ใหญ่อายุน้อย 3 ปีนี่มันสิ ถ้าว่าฮอดส่ำถัง เอาถังไปกรีดเบิ่งโลดครับ แกนล้วนๆนะครับ เปลือกบางครับ เพราะฉะนั้นอายุยางมันทันได้ฮอด มันสิต้นใหญ่ปานใดก็ซ่าง เราเลี้ยงตามอายุครับ เลี้ยงต้นไม้ครับ เลี้ยงตามอายุพืชนี่ครับ มันสิไปพร้อมกันครับ ระบบลำต้น ระบบราก ระบบใบ เราเลี้ยงไปให้มันถึงอายุมัน พอถึงอายุมันนี่เราจะรู้ทันทีครับ ว่าควรสิใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมันก็จะแบ่งเป็นช่วงอายุอยู่ บางคนมันเขาเจ้า <coughs> ใส่ปุ๋ยตามอำเภอใจ บ่ได้คำนวณ บ่ได้รับการอบรมมาจั่งซี้ครับ คือจั่งร้านผมแนะนำไปก็บ่เอาหางเทื่อ ยางอายุปีหนึ่งไปใส่ยางอายุ 4 ถึง 7 ปีจั่งซี้ครับ 4 ถึง 7 ปีมันขยายลำต้น ขยายแล้ว พอเอายางขยายลำต้นไปใส่ต้นยาง มันก็เลยแตกครับ เนื้อยางมันซึมออกมา เชื้อรามันสิเข้า มันเลี้ยง เขาเรียกเอิ้นว่าเลี้ยงบ่ตามอายุครับ อันนี้คือมีเรื่องราวมาเว้าให้ฟังครับ ตอนเช้าครับ พูดคุยตามภาษาช่องทองสุขครับ คนอีสานนี่ครับ คนอีสานผมก็ไปร่ำไปเรียนคือกันครับ อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เรียนมาจบมาก็ <laughs> มาค้ามาขายครับ นี่ครับ นี่คือหัวใจสำคัญครับ มาค้ามาบางคนก็ไปรับราชการหลายครับหมู่ ไปตามทางเส้นทางของไผของมัน ผมมาทางนี้ผมก็มาทางนี้ครับหมู่มักทางพุ้นก็ไปทางพุ้นบ่ได้ว่ากัน แต่จุดหมายเฮาก็หม้องเดียวกันแล้วครับ <laughs> จุดหมายความสำเร็จก็หม้องเดียวกัน เพื่อความสุข เพื่อมีเงินใช้ เพื่อมีหน้ามีตาในสังคมนะครับ อันเดียวกันหมดทุกคนครับบ่มีผู้ใดบ่อยากมีเงินมีทองหรอกเป็นไปบ่ได้ครับ อาชีพใดก็ได้ <coughs> คนที่เขาเจ้ามีแล้วเขาเจ้าก็มีบุญวาสนาได้มาหลายครับ มีเป็นหมื่นล้านก็อยากได้แสนล้าน มีแสนล้านก็อยากได้ล้านล้านจั่งซี้มันบ่พอเป็นดอกครับคนครับ แต่เขาเจ้ามีอยู่ 700,000 800,000 ล้านเขาเจ้ายังบ่หยุดครับ เฮามีหลักพันเฮาสิหยุดได้จั่งใดเอาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สำหรับช่องทองสุขคนอีสานก็ขอฝากหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยเด้อผมจะได้เฮ็ดคลิปที่มีคุณภาพออกมาให้ได้เบิ่งอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ